4 สาเหตุหลักนะครับที่ทำให้คนส่วนใหญ่เจ๊งหุ้นนะครับแล้วก็พอร์ตไม่เติบโตเท่าที่ควรนะครับบวกวิธีทางแก้นะครับวันนี้ผมจะมาเฉลยให้ฟังนะครับว่าเราควรจะมีวิธีการปรับอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกว่า 4 สาเหตุนี้นะครับผมจัดอันดับมาเลยนะไล่จากมากที่สุดนะครับว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเราเจ๊งหุ้นมากที่สุดข้อแรกคืออะไรไล่มา 1 2 3 4 เลยนะครับเพราะฉะนั้นจะได้เห็นเลยครับว่าจากที่ผมได้ทำการคุยกับนักลงทุนเนี่ยมากกว่า 300ถึง500 คนนะครับที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่ผมค้นพบมากที่สุดที่ทำให้คนส่วนใหญ่เจ๊งหุ้นนะครับมี 4 สาเหตุหลัก 4 ข้อนี้ด้วยกันนะครับอันดับแรกที่ถือว่า เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดแล้วเกิดมากที่สุดกับพอร์ตการลงทุนของพวกเรานะครับที่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นกันเราเจ๊งเนี่ยก็คือ กระจาย ลงทุน ในหุ้นแต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากันครับ เฮ้ยอันนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่ผมพูดเน้นย้ำมากที่สุดใน YouTube เลยนะครับหรือว่าในคลิปต่างๆที่ผมเคยสอนมาถูกไหมผมจะเน้นย้ำมากว่าให้พวกเรากระจายลงทุนให้เท่ากันไม่ว่าเราจะชอบหุ้นมากหรือน้อยขนาดไหนก็ตามนะครับเราควรกระจายให้มันเท่ากันนี่คือสิ่งที่ผมเจอจริงๆนะหลายคนน่ะไม่ใช่ว่าหุ้นแดงทั้งพอร์ตนะครับมันมีตัวที่กำไรนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้ตัวที่เราซื้อ 10,000 นะครับบวกไป 200% ครับ แต่ไอ้ตัวที่เราซื้อ1ล้าน นะครับติดลบ 15% ผมอยากให้พวกเราดูยอดนะ 200% ตรงนี้คือบวกขึ้น2เท่าถูกไหมพูดง่ายว่าจาก 10,000 บวกเพิ่มขึ้นอีก 20,000 ถูกปะครับ บวก 20,000 นะแต่ไอ้ตัวเนี้ยจาก1ล้านที่ลบแค่ 15% น่ะคือเปอร์เซ็นต์มันต่างกันเยอะถูกไหมแต่ 15% ของ1ล้านเป็นเท่าไหร่ครับ ลบอยู่ 150,000 ถูกปะ เท่ากับ overall ของพอร์ตแล้วคุณจะติดลบอยู่ที่ 130,000 อุ้ยโทษนะครับ 130,000 เห็นไหมครับ นี่คือเหตุผลหลักๆเลยนะครับถือว่าเป็น top pick เป็นอันดับเบอร์หนึ่งเลยเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะที่เป็นปัญหาของพอร์ตการลงทุนของพวกเราส่วนใหญ่ เพราะว่าพอกระจายลงทุนไม่เท่ากันไอตัวน้อยขึ้นเยอะไอตัวที่มีเยอะดันลงหรือขาดทุนลงมาแล้วมันกลายเป็นว่าไอ้ขาดทุนเพียงนิดเดียวอ่ะแต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยจากอะไรครับเปอร์เซ็นต์น้อยจากยอดที่เยอะ สุดท้ายเม็ดเงินมันเลยเยอะ ถูกไหมแต่ถ้าลองคิดดูสิว่าถ้าวันนี้เฮ้ยเรามีเงิน1ล้านสมมติว่ามีเงิน1ล้าน1ล้าน 10,000 บาทเนี่ยเรากระจายเท่ากัน2ตัวสมมติ2ตัวเท่ากันนะครับตัวหนึ่งเท่าไหร่ 500,000 นะตีว่า1ล้านพอนะอีกตัวหนึ่งอีก 500,000 นะครับตัวแรกเฮ้ยบวก 200% ตัวที่2ลบ 15% ผลต่างไหมครับต่างกันคนละโยชน์เลยนะเพราะว่า 500,000 บวก 200% เท่ากับว่าคุณบวกเพิ่มอีก1ล้านถูกปะ แต่ตัวที่ลบ 15% เนี่ยลบจากยอดเท่าไหร่ครับ 500,000 ก็คือเอา 500,000 ถูกไหม ลบ 15% เท่ากับคุณหายไป 75,000 เป็นไงครับพอร์ตตรงนี้บวก1ล้านลบ 75,000 เท่ากับคุณบวกอยู่ 925,000 บาท ชนะไหม ชนะถูกไหมครับบางทีอ่ะพวกเราอ่ะไปมองการลงทุนที่แคบเกินไปแล้วก็ไปลงทุนตามอารมณ์มากเกินไปว่าเฮ้ยตัวไหนฉันชอบตัวไหนฉันมั่นใจฉันจะอัดเต็มฉันจะใส่เยอะผมบอกนั่นแหละครับคือหายนะถ้าใครกำลังคิดแบบนี้อยู่นะรีบเปลี่ยนตัวเองซะไม่สายนะครับไม่ว่าคุณจะชอบหุ้นตัวไหนก็แล้วแต่ลงเท่ากัน limit ไว้ว่าเฮ้ยฉันจะเสี่ยงตัวนี้ไม่เกินกี่บาทนะแต่ละตัวตั้งกฎของตัวเองไว้เลยผมแนะนำนะที่เต็มที่คือประมาณ 3-5% ของพอร์ต นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวผมเองผมยังไม่มีตัวไหนเลยนะครับที่ถือถึง 3% ส่วนใหญ่มากๆสุดนะก็ถืออยู่ประมาณสัก 2.5 2.7 2.8% แถวๆนี้เท่านั้นเองนะครับไม่มีตัวไหนเลยที่เกิน 3% แล้วมันทำให้พอร์ตการลงทุนของเราอะโตดีมากเพราะอะไรครับเพราะเวลามันเจ๊งอะมันเจ๊งนิดเดียวไงมัน limit ความเสี่ยงไว้แล้วว่าเฮ้ยฉันเจ๊งก็ผมเจ๊งเนี่ยผมก็เจ๊งไม่เกิน 3% แต่เวลาได้ไปไงขึ้น 200% ขึ้น 300% เฮ้ยจาก 3% เนี้ยมันกลายมาเป็น 12% เลยนะถูกไหมแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยหลายๆตัวไงสุดท้ายแล้วพอร์ตเราโต นะครับมันไม่ได้โตแบบหวือหวาครับแต่มันจะค่อยๆโตนะครับนี่คือวิธีทางแก้และนี่คือปัญหาอันดับหนึ่งครับคือคนส่วนใหญ่เนี่ยกระจายลงทุนไม่เท่ากัน นะครับเป็นต้นตอของปัญหาเลยอ่ะทีนี้มาดูข้อที่2บ้างแล้วข้อที่2ล่ะปัญหาข้อที่2คืออะไรนะครับปัญหาข้อที่2เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวละซึ่งก็คือเรามักไปซื้อบริษัทที่ดีนะครับคนส่วนใหญ่ไม่ได้ถือหุ้นบริษัทที่แย่นะถือหุ้นบริษัทที่ดีนะครับแต่ดันไปซื้อตอนแพง รู้ไหม คือจากการที่เราไม่เคยประเมินมูลค่าไม่เคยดูความคุ้มค่าของการลงทุนนะครับซึ่งหลายคนเป็นไงครับรู้แหละว่าบริษัทนี้ดีเฮ้ยบริษัทปตท.ดีนะ SCC ดีห้างเซ็นทรัลดีอะไรต่างๆดีถูกไหมแต่ประเด็นคือไม่เคยไปเอาราคาหุ้นมาเทียบกับกิจการ หรือเทียบกับกำไรหรือเทียบกับอะไรก็แล้วแต่หรือเทียบกับ asset ทั้งหมดว่าเฮ้ยวันนี้ asset เขามีเท่าไหร่ นะครับทรัพย์สินเขามีเท่าไหร่แล้วราคาขายเขาเท่าไหร่ถ้ามันสมเหตุสมผลไอ้แบบนั้นถึงน่าลงทุนแต่ถ้าเป็นไงครับแต่ถ้าปรากฏว่าราคาขาย100บาทสมมุตินะยกตัวอย่างให้นะราคาขาย100บาทนะหุ้นละ100บาทแต่ปรากฏทรัพย์สินของบริษัทเนี่ยมีอยู่20บาท เป็นไงครับเท่ากับเราซื้อแพงกว่าทรัพย์สินของบริษัท5เท่า คุ้มไหมต้องคิดนะอันนี้ต้องคิดแล้วนะถูกไหม มันเปรียบง่ายๆครับเหมือนกับจริงๆแล้วสินค้าชิ้นนี้ราคา20บาทครับแต่ถูกปั่นราคากันมากมายนะครับเป็นกระแสนะครับ จนขึ้นมาเป็นชิ้นละ100บาทคำถามคือ เราควรซื้อไหมครับ มันก็ต้องมาคิดแล้วถูกไหมว่ามันเป็นแค่กระแสหรือเปล่าหรือมันเป็นการเติบโตจริงๆที่อนาคตจาก20บาทจะโตมาเป็น100บาทได้ ถูกไหมแต่ก็ต้องประเมินอีกว่าแล้วกี่ปีล่ะจาก20บาทมันจะกลายมาเป็น100บาท ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราประเมินสิ่งเหล่านี้ได้มันจะทำให้เราปลอดภัยกับการลงทุนมากยิ่งขึ้นถามว่าประเมินจากอะไรนี่ครับ PE PBV นะครับไปดูปันผลตัว Dividend Yield 3 อย่างเนี้ยก็สามารถประเมินได้แล้วครับว่ามันถูกหรือมันแพงเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่คุณจะซื้อหุ้นบริษัทสักบริษัทหนึ่งนะครับให้ไปดู PE หน่อยไปดู PBV หน่อยไปดูปันผลหน่อยว่าถ้าเราเข้าไปซื้อเขาแล้วเราเข้าไปลงทุนกับเขาแล้ว เราจะได้อะไรกลับมาบ้าง โอเคไหมเราจะคุ้มค่ามากแค่ไหนกี่ปีคืนทุนแพงกว่าเจ้าของกี่เท่านะครับอัตราปันผลที่เราจะได้กลับมาเนี่ยปีละกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมเราจะได้คำนวณได้ว่าอ๋อเฮ้ยถ้าได้กลับมา 5% 20 ปีคืนทุน คุ้มไหมคิดถูกไหมถ้าได้กลับมา 10% 10 ปีคืนทุนถูกไหมเพราะ 10% คูณ 10 ปีก็ 100% ได้คืนทุนแล้วแบบนี้เฮ้ยอาจจะน่าลงทุนมากๆก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องคิดสิ่งเหล่านี้ให้ดีโอเคไหมไปทำการบ้านเพิ่มเติมกันนะครับอ่ะ ข้อที่3ยังไม่หมดครับข้อที่3สาเหตุข้อที่3ก็คือว่าคนส่วนใหญ่ที่ติดหุ้นนะ รู้ไหมครับว่ามักไปลงทุนหรือไปซื้อหุ้น IPO นะครับคือ IPO หมายความอะไรหมายความว่าเป็นหุ้นที่เพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์อ่ะเพิ่งจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ใหม่นะครับแล้วก็จะเข้าไปลงทุนในหุ้นเหล่านี้กันเพราะอะไรเพราะปัจจุบันเนี่ยมันมีการโปรโมทนะครับหุ้นที่เข้า IPO เนี่ยกันมากมายนะครับพอตัวไหนจะเข้า IPO แบบมีชื่อดังๆหน่อยก็ออกข่าวออกสื่อใน Facebook ใน YouTube ในข่าวหน้าหนึ่งของไอ้พวกหนังสือพิมพ์หุ้นอะไรเงี้ยคือมันขึ้นมามากมายถูกไหมแล้วเราก็จะรู้จักแต่หุ้นพวกนั้นแล้วสุดท้ายเราคิดว่าเฮ้ยมันดีมันมีชื่อเสียงแล้วเราคิดว่ามันน่าลงทุนแต่เชื่อไหมครับ จากประสบการณ์นะอันนี้ถือว่าเป็นอันดับ3นะคือไม่ได้มีเยอะมากนะครับบางคนลงทุน IPO ก็กำไรก็มีนะครับแต่ผมใช้คำว่าประมาณสัก จากประสบการณ์นะ 70% ของหุ้นที่ IPO นะครับ IPO มาแล้วเราจะร่วงเราจะทิ้งครับ ทิ้งยาวเลย นะนี่คือลักษณะของ IPO 70% แต่ใช่ครับมีอีก 30% ที่ IPO เข้ามาแล้วออกข้างแล้วก็ขึ้น ก็มีนะครับแต่มันแค่เป็นแค่ปริมาณแค่ 30% นะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า เราจะเกิดความเสี่ยงสูงไหมครับ คิดง่ายๆครับเกมนี้ ถ้าเอาหุ้นมา10ตัวจะมี7ตัวที่ซื้อ IPO ปุ๊บแล้วร่วงอีก3ตัวซื้อแล้วขึ้นคำถามคือเราจะรู้ได้ไงครับว่า เราจะไปโดนแจ็คพอตเข้ากรณีไหน ถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าถามผมนะตัวผมเองผมแทบไม่ซื้อ IPO เลยนะครับใช้คำว่าไม่ซื้อ IPO เลยดีกว่านะยังได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะผมมองว่า IPO เนี่ย คือพอเราเข้าใจเกมของคนที่เอาบริษัทเข้า IPO อ่ะเขาไม่เอาเข้า IPO ตอนถูกหรอกครับไปดูเลยครับแพงกว่าเจ้าของหลายเท่าเพราะอะไรเพราะว่าการ IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์คนที่รวยมากที่สุดคือเจ้าของหุ้นครับ Asset ขึ้นมา 10-20 เท่าเลยนะครับ ในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนเราไม่ใช่เจ้าของบริษัทหรือคนที่ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอ่ะจะไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นนะเราเข้าไปซื้อตอนปลายน้ำแล้วเพราะฉะนั้นถ้าถามผมนี่คือเหตุผลว่าทำไม IPO 70% ถึงแพง นะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ค่อนข้างลึกนะแต่ผมพูดได้แค่นี้นะบอกว่า นี่คือหลักการส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ลงทุน IPO เลยและนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ค่อยติดหุ้นไม่ค่อยติดดอยจากการลงทุนเพราะผมไม่ได้ซื้อหุ้น IPO โอเคไหมอ่ะมาดูข้อที่4ครับเหตุผลข้อสุดท้ายก็คือหลายคนทำการ ซื้อ ขาย หุ้น บ่อยครับ พอซื้อขายหุ้นบ่อยคุณรู้ไหมครับว่าต้นทุนมันมหาศาลนะ หลายคนคิดว่าการทำให้พอร์ตบวก 100% เนี่ยต้องทำไงครับทำให้ได้ 10% คูณ 10 ครั้งสิ ถูกปะก็เท่ากับได้ 100% แล้วผมบอกว่าใช่ครับอันเนี้ย ตัวเลขบวกลบเด็กป.1 ครับแต่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในการลงทุนของตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือในตลาดหุ้นไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะอะไรครับเพราะคุณอย่าลืมนะว่ามันไม่ใช่เกมไงที่คุณจะเล่น10ครั้งแล้วคุณชนะ10ครั้ง มันจะมีครั้งที่คุณแพ้ถูกไหมถ้าคุณชนะ6แพ้4ก็ต้องมาดูแล้วว่าวาง MM วาง Money Management ดีขนาดไหนวาง Risk to Reward Ratio ดีขนาดไหน1ต่อ3 1ต่อ4 1ต่อ5ทุกครั้งหรือเปล่าถ้าทำแบบนั้นได้โอเคคุณทำได้ครับแต่นั่นหมายความว่าคุณต้องมีความเชี่ยวชาญขั้นสูงมากๆนะครับคุณถึงจะสามารถทำอย่างนี้ได้ตลอดถูกไหม อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เห็นก็คือว่าเราอะมักคิดว่าเฮ้ยตอนหุ้นต่ำนะเราก็ซื้อสิขึ้นไปแพงเราก็ขายลงมาต่ำเราก็ซื้อขึ้นไปแพงเราก็ขายลงมาต่ำเราก็ซื้อผมบอกใช่ครับไอเนี้ยมันทำดูง่ายนะแต่คำถามคือเวลาเราเห็นกราฟไปข้างหน้ามันขึ้นมาอย่างเงี้ย เราจะรู้ไหมครับว่ามันจะร่วงลงมาแล้วย่อลงมาถึงตรงไหนเราถึงจะเข้าไปซื้อได้ โอ้โหประเมินยากนะจริงๆนะการทำแบบนี้บ่อยๆไม่ง่ายนะครับให้ซื้อได้ก้นทุกครั้ง นะตัวผมเองผมยังทำไม่ได้เลยผมทำได้แค่อะไรครับได้แค่รู้ว่าอ่ะโซนเนี้ย นะครับเลนส์ตรงเนี้ยถูก ซื้อตรงไหนก็ได้ในราคาแถวนี้ ได้หมดนะครับแบรนด์ตรงนี้ได้หมดแต่ถ้ามันขึ้นไปข้างบนแล้วอย่าซื้อละมันไม่คุ้มละ ถูกปะคือเพราะฉะนั้นการจับจังหวะการซื้อขายบ่อยๆมีโอกาสทำให้เราพลาดสูงมากยิ่งขึ้น นะครับพอยิ่งเราพลาดเราขาดทุนหลายรอบนะครับเราจะต้องเอากลับมามากกว่านั้นและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณจะมีต้นทุนทางค่าคอมมิชชั่นที่สูงกว่าชาวบ้าน นะครับค่าคอมปัจจุบัน โดยมาตรฐาน 0.15% นะครับต่อการซื้อหรือขาย1ครั้งถูกไหมนั่นหมายความว่าถ้าคุณทำการซื้อขาย10ครั้งต่อเดือนเอาแค่ซื้อขายรวมกันนะ10ครั้งต่อเดือน นะครับ10ครั้งคูณ10เข้าไปเท่ากับว่าต้นทุนคอมมิชชั่นคุณอยู่ที่ 1.5% ถูกไหมและถ้าคุณทำแบบนี้12เดือน คูณ 1.5% ไปเลยก็คือ 1.5 คูณ 12 เดือนนะครับเท่ากับต้นทุนคุณอยู่ที่ 18% ต่อปีอันนี้คือต้นทุนนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างแค่10ครั้งนะถ้าคุณทำมากกว่านั้น20ครั้งต่อเดือนนั่นหมายความว่าคุณจะมีต้นทุนอยู่ประมาณ 36% ต่อปี คำถามคือ คุณต้องทำให้ผลตอบแทนมากกว่านี้นะครับ มากกว่า 18% คือ 18% มันเป็นเบสแล้วถูกไหมมันเป็นต้นทุนของคุณ18% นะเพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่คุณต้องได้ ผมมองว่าถ้าจะคุ้มนู่น ต้อง 50% ต่อปีขึ้นไปถูกปะเพราะอะไรเพราะบวก50แต่ตรงเนี้ยเจอลบไป18เท่ากับแกปตรงเนี้ยที่คุณได้กำไรจะบวกอยู่ประมาณ 32% นะครับเพราะฉะนั้น ต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้ได้ด้วย โอเคป่ะอย่าลืมคิดนะครับว่าต้นทุนที่เราลงทุนไปนะยิ่งการซื้อขายบ่อยมากเท่าไหร่ต้นทุนมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินนะมันมีเรื่องของเวลาเรื่องของความเครียดเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับที่จะต้องทำผมไม่ได้บอกว่าห้ามเก็งกำไรห้ามลงทุนแบบระยะสั้นนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณจะไปสายการลงทุนระยะสั้นสายการเทรดคุณต้องไปศึกษาเรื่องการเทรดให้แบบชัดเจนมากๆและสิ่งหนึ่งที่คุณ ต้องทำเลยคือคุณต้องเข้าใจเรื่องกราฟขั้นสูงมากๆนะครับเพราะการเทรดการเก็งกำไรใช้กราฟเป็นหลักในการดำเนินการนะถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องพวกนั้นอย่าลิเข้าไปเทรดนะครับอันตรายมากๆนะครับอันตรายสุดๆนะครับเก็บเงินไว้ที่บ้านเฉยๆดีกว่านะแต่ถ้าวันนี้คุณอยากลงทุนระยะยาว คุณอย่าทำการซื้อขายระยะสั้นถ้าเป้าหมายคุณต้องการสร้างปันผลสร้างเวลสร้างความมั่งคั่งในอนาคตอีก5ปี10ปีข้างหน้าคุณอย่ามาทำการซื้อขายขายบ่อยๆเพราะมันจะไม่สามารถนำพาคุณไปหาเป้าหมายได้ โอเคไหมแล้วนี่คือปัญหาคือสาเหตุทั้งหมดครับ4ข้อที่เป็นถือว่าเป็น top pick เลยที่ผมจัดอันดับมานะว่านี่คือ4สาเหตุหลักๆที่ทำให้พวกเราส่วนใหญ่นะครับเจ๊งหุ้นหรือพอร์ตการลงทุนไม่เติบโตเท่าที่ควรนะผมได้บอกวิธีแก้บอกอะไรทั้งหมดแล้วนะครับกลับไปย้อนฟังทั้งหมดได้เลยนะครับก็นะมาทวนกันอีกครั้งหนึ่ง1คือคนส่วนใหญ่กระจายลงทุนไม่เท่ากันคือข้อแรก2ซื้อบริษัทดีแต่แพง3ซื้อ IPO 4นะครับซื้อขายหุ้นบ่อยมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้เอาสิ่งเหล่านี้ไปเตือนกันไว้นะครับหรือถ้าพวกเรามีเพื่อนมีอะไรที่กำลังลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นเราต้องการสร้างพอร์ตระยะยาวนะครับก็แชร์คลิปนี้ไปให้ฟังได้เลยนะครับผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้เขาเกิดไอเดียปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วอาจจะสามารถพลิกพอร์ตการลงทุนของเขาจากที่ขาดทุนมหาศาลอยู่เนี่ยกลับมาเป็นกำไรได้นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจคอร์ส ICP Plus นะครับคอร์สนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมโค้ชส่วนตัวนะครับด้านการลงทุนให้กับพวกเราแบบ VIP เลยนะครับนั่นหมายความว่าเป็นคอร์สที่ private จริงๆ premium จริงๆนะครับโดยที่ในคอร์ส ICP Plus นี้นะครับผมจะทำการ คัดหุ้นปันผลน่าลงทุนให้กับพวกเราแบบอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกนะครับ หาหุ้นด้วยตัวเองเลย แล้วก็จะเน้นการสร้างพอร์ตแบบ passive นะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นคงในระยะยาวจริงๆนะครับ เน้นการลงทุนแบบปลอดภัยเสี่ยงต่ำมากที่สุดนะครับ โดยที่ยังสามารถสร้างผลตอบแทนได้คุ้มค่ามากพอที่ทำให้เงินของเราเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง รวมถึงนะครับพวกเราจะได้เห็นกลยุทธ์ในการลงทุนของผมจริงทั้งหมดนะครับในภาคปฏิบัติเลยนะครับจะมีวิดีโอที่เรียกว่า next plan นะครับมาคอยอัปเดตสถานการณ์การลงทุนแบบ real time ให้กับพวกเราเนี่ยตลอดทุกๆเดือน แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะไม่เคยลงทุนมาก่อน หรือไม่ได้มีความรู้มากมายอะไรในการลงทุนเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมจะมีวิดีโออีกชุดหนึ่งนะครับที่จะเป็นประสบการณ์ที่เอามาแชร์ให้ฟังในภาคลงมือปฏิบัติจริงนะครับโดยที่พวกเรานะครับจะได้เรียนรู้นะครับจากสถานการณ์จริงนะครับที่เกิดขึ้นจริงในตลาดหุ้นของบ้านเรานะครับและในคอร์สนี้นะครับผมให้สิทธิพิเศษนะครับสามารถพูดคุยปรึกษาปัญหาต่างๆเกี่ยวด้านการลงทุนนะครับกับผมได้แบบ Unlimited โดยไม่จำกัดเวลาปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับมีปัญหาอะไรเกี่ยวด้านของการเงินการลงทุน สามารถพูดคุยกันได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็จะมีการออกแบบนะครับแผนการลงทุนที่เป็นแบบเฉพาะบุคคลจริงๆเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเป้าหมายของแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับแผนการลงทุนหรือการออกแบบการลงทุนของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมจะทำการออกแบบสิ่งเหล่านี้ให้กับพวกเราเลยให้มันเหมาะสมที่สุด เพื่อให้พวกเราทุกคนนะครับไปสู่เป้าหมายที่ตัวเองต้องการ แล้วคอร์สนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจะเหมาะกับคนที่มีงบประมาณในการลงทุนเนี่ยอย่างน้อย 5 ล้านบาทขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ตหุ้นเดิมนะครับพอร์ตการลงทุนเดิมนะครับหรือว่าเงินสดใหม่ที่เข้ามาลงทุนอาจจะรวมๆกันก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าควรจะมีอย่างน้อยประมาณ 5 ล้านบาทขึ้นไปนะครับแล้วโปรแกรมของ ICP Plus นะครับก็จะถูกแบ่งออกเป็น2แพ็กเกจนะครับก็คือแบบ 1 ปี 55,000 บาทนะครับแล้วก็แบบเหมาจ่ายรวดเดียวอยู่ด้วยกันยาวๆเลยนะครับ3 ปี 150,000 บาทนะครับต้องบอกว่าราคานี้นะครับเป็นราคาพิเศษภายในสิ้นปี 2021 เท่านั้นนะครับปีหน้าจะมีการปรับราคาขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับผมแนะนำว่าให้ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าคอร์สนี้รับจำนวนจำกัดจริงๆนะครับปัจจุบันนะครับผมจะรับสมัครได้เดือนละประมาณ 10 คนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเดือนไหนเต็มโควต้าแล้วนะครับก็จะทำการปิดรับสมัครทันทีนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับผมอยากให้พวกเรานะครับโทรมาคุยกันเบื้องต้นก่อนนะครับที่เบอร์ 0812088887 นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำการประเมินให้นะครับว่าเราจะเหมาะกับคอร์ส ICP Plus นี้มากน้อยขนาดไหนเฮ้ยแผนการลงทุนเบื้องต้นนะครับกับงบประมาณที่เรามีเนี่ยมันสามารถเป็นไปได้ไหมกับเป้าหมายที่พวกเราต้องการนะครับผมมาช่วยแนะนำเบื้องต้นให้นะครับแล้วประเมินให้ว่าเราจะเหมาะกับคอร์สนี้ไหมนะครับโอเคเนาะหรือว่าจะติดต่อเข้ามาทาง Line ID ก็ได้นะครับ Shopkrabb นะครับแอดมาได้เลยนะครับหรือแอดทางเบอร์โทร 0812088887 ได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ขอยินดีต้อนรับพวกเราล่วงหน้านะครับแล้วพบกันในคอร์ส ICP Plus ครับสวัสดีครับ